คืออย่างนี้การหาคู่ต่างชาตินะ เราก็รู้กันดีใช่ไหมว่ามันก็มีได้ทั้งเราไปเจอตัวต่อตัวตามสถานที่ต่างๆ ใช่ไหมคะ อย่างเช่น องค์กรเราหรือที่ทำงานเราเป็นงานบริการเสิร์ฟร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเจอต่างชาติใช่ไหม แล้วช่วงเนี้ยมันเป็นโควิดใช่ไหมมันก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะช่วงเนี้ย วิธีที่มันเจ๋งมากๆ แล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของเราอะ่ะก็คือเรายังใช้ชีวิตเราปกติ เรายังทำงานเราปกติ แล้วตัวเราก็ไม่เสี่ยงอะค่ะ ตัวเราก็ไม่เสี่ยงอะแล้วเราเลือกได้หลายคนอะคือการเล่นเว็บไซต์หาคู่นะคะ มีมือถือมีอินเทอร์เน็ตน่ะเชื่อมโยงกับคนทั้งโลกได้นี่คือความหมายของอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วเครื่องมือที่เราเล่นนะคะหรือเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่เราเล่นเนี่ย สำคัญมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าไปอยู่ให้ถูกที่ ที่ครูเรนบอกว่าไปอยู่ให้ถูกที่เลือกคุยให้ถูกคน เนี่ยคำว่าไปอยู่ให้ถูกที่คือให้เลือกเครื่องมือที่มีการวางข้อมูลจริงจัง ดูดีๆนะ บางแอปอะเขายังโฆษณาเลยว่าแอปหาเพื่อน พี่ๆที่มีแฟนต่างชาติแล้วอะที่ได้แฟนแล้วอะจะรู้เลยว่าแฟนเราอะมาเจอเรามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือมหัศจรรย์เขาหาข้อมูลเขาเตรียมตัวค่ะ อย่างเขาจะมาเที่ยวไทยเนี่ยเขาไม่ใช่อยู่ดีกระโดดมาเที่ยวไทยนะเขา search ข้อมูลก่อนค่ะ search ข้อมูลหาข้อมูลก่อนใช่ไหมว่าที่ไหนมีอะไรดีอะไรเด็ดแล้วเขาวางแผนว่าวันนี้จะไปไหนเที่ยวไหนอยู่ตรงไหนบ้างเป็นนิสัยของเขาอะเขาจะเป็นคนที่หาข้อมูล ครูก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบนี้ครูจะเอาให้ดู เรามองในมุมของเขานะ เรามองในมุมของผู้ชายต่างชาตินะ การที่เขาจะมีแฟนคนไทยเขาสนใจผู้หญิงไทยอะแล้วถ้าเขาเป็นคนขี้อายเหมือนแฟนครูที่เขาบอกอะ เขาก็เคยมาประเทศไทยบ่อยมาร่วมงานมาอะไรบ่อยนะ แล้วจะให้เขาอะเดินไปถามหรอว่าคุณโสดไหมผมจีบได้ไหมมันก็ไม่ใช่ คือ แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าโสดไหมหรือแบบนิสัยเป็นยังไง เพราะงั้นเขาก็ต้องเอาตัวเขาอะมาเล่นเว็บไซต์ต่างชาติอะ พอหาข้อมูลเขาต้อง search เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Top 5 Thai Dating Site พี่ๆ search อย่างเงี้ย แปลว่า Top 5 ก็คือ 5 อันดับแรก ของเว็บไซต์ dating คนไทย พี่จะพิมพ์ว่า top 10 top อะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ครูยกตัวอย่างอันนี้ให้ดูค่ะ อันนี้มันเกิดจากการโฆษณาเห็นไหม เว็บที่เขาโฆษณาไว้ เว็บที่เขาขอโฆษณาไว้ เว็บที่เขาขอโฆษณาไว้ เสร็จปุ๊บ อันนี้ไม่ได้โฆษณา ครูจะพาคลิกไปให้ดู The five best dating site in Thailand นี่คือ5อันดับที่ดีที่สุดเว็บ dating site ในประเทศไทยดูเฉพาะ 5 อันเนาะ อันแรก thaicupid.com thaifriendly.com asiandating.com asiandating.com เนี่ยเป็นเจ้าเดียวเจ้าของเดียวกันกับ thaicupid นะคะ แล้วก็ thaiinasian.com okcupid อันนี้คือ top 5 ต่อมาเมื่อกี้เราดูอันนี้แล้วใช่ไหมดูอันอื่นด้วยครูยกตัวอย่างอันนี้ top 6 นะคะ 6 อันดับสูงที่สุดนะคะ ในการเล่นเว็บไซต์หาคู่สำหรับคนไทยนะ เว็บไซต์หาคู่คนไทย Thai Friendly เนี่ย มีคนอยู่จำนวนมาก เป็นเว็บไซต์ที่มีขนาดใหญ่ เนี่ยนะคะ ไทยคิวปิด เพื่อที่จะหา แฟนคนไทยและภรรยาเนี่ยเห็นไหม คือไม่ใช่อ่านผ่านๆนะอ่านแล้วต้องวิเคราะห์นะคะ เนี่ยครูแนะนำแต่เรื่องดีๆให้ทั้งนั้นเลย <laughs> ครูอยากให้เอาไปทำนะ ค่ะ เป็นข้อมูลความรู้และเป็นเครื่องมือของเรานะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเว็บไซต์อื่นจะหาคู่ไม่ได้นะคะ ก็หาได้นะ หาได้ แต่ครูเพียงแค่โชว์ตัวอย่างให้ดูว่าพอแฟนเราพอต่างชาติหรือคนที่เข้ามาเล่นแต่ละเว็บไซต์อ่ะพอเขาหาข้อมูลแล้วเขาจะเจออะไร แบบว่ามีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย มีคนสำเร็จในนี้ แล้วก็บางคน สมัครพอสมัครไปแล้ว แล้วก็ก็พอทำได้ทำเป็นแล้วครูไม่รู้จะแชทยังไงใช่ไหมครูก็เลยทำตัวนี้มาช่วยนะคะ ก็คือคู่มือแชท 599 บาท เอาไปประกอบในการแชทพูดคุย แล้วทีนี้ พอคนที่อยากเล่นแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง เล่นไม่เป็นทำโปรไฟล์ไม่เป็น ครูวางข้อมูลไม่เป็นอะไรเงี้ย ครูตันก็เลยทำคอร์สขึ้นมาไงคะ คอร์สทำโปรไฟล์ แล้วก็สอนเทคนิคการเล่นเว็บไซต์ไทยคิวปิดนะคะ ที่ครูตันอะทำโปรไฟล์ให้นะ ครูเป็นคนขอข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำโปรไฟล์ให้พี่ๆ รวมทั้งให้เข้าไปเรียนในกลุ่มเทคนิคการเล่นเว็บไซต์ไทยคิวปิด ครูมีคลิปสอนนะคะ 10 คลิป แบบเนื้อหาดีมาก ครูแบบภาคภูมิใจมาก แล้วครูก็อยากให้ได้เรียนมากๆค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นเป็นเล่นเก่ง เรารู้ว่าเราต้องเลือกคุยยังไง โอ้เนื้อหาเยอะ เดี๋ยวครูโชว์ให้ดู การทำโปรไฟล์ประวัติ ให้เรามีภาพลักษณ์ให้เรามีตัวตนในเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยรูปภาพของเรา แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของเรา มันต้องออกแบบและดีไซน์ การวางข้อมูลมันจะมีแบบตัวเลือกและแบบพิมพ์ตอบ ซึ่งครูแนะนำว่าให้ทำเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด อย่าลืมว่าเรามาหาคู่ต่างชาติค่ะ มันจะเป็นโอกาสที่ดีกว่า1,000,000%หากเราวางข้อมูลภาษาอังกฤษได้ เขาจะมองเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวเรา แล้วเราก็ วางข้อมูลให้ตรงใจเขา ให้โชว์ความเป็นตัวเราได้ โดดเด่นแตกต่างอย่างดีอะค่ะ มันจะทำให้คุณโดดเด่นจากคนอื่น ยิ่งช่วงอย่างเงี้ย แต่ละคนก็อยู่บ้านนะ ใช้โอกาสเนี้ย ใช้ตอนแบบเนี้ยให้มันเกิดประโยชน์กับเรา อย่าทิ้งเวลาไปเฉยๆค่ะ เดี๋ยวคนอื่นพอเปิดประเทศมา พอได้วัคซีนน่ะ ประเทศใช้ชีวิตปกติ แฟนเขามาเจอเอ้าเรายังไม่ได้เริ่มเลยอะไรเงี้ย ขอให้ใช้ช่วงเวลาตรงนี้แหละให้เป็นโอกาสกับชีวิตของเรานะคะ ถือว่าวิกฤตเข้ามาเพื่อเปลี่ยนชีวิตเรานะ เสร็จปุ๊บ พอได้โปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ ครูก็จะให้พี่เข้าไปเรียนเทคนิคในกลุ่ม
สำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ อยากขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าสนใจ อยากเข้าร่วมโปรแกรมทำโปรไฟล์และเรียนเทคนิคโปรแกรมนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะว่าสนใจ หรือส่งข้อความโดยตรงหาเพจของเรานะคะ ส่งข้อความหาครูได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ